วันนี้พี่หลีมารับเอกสารเพื่อวางแผนการลงทุนให้กับพี่มาร์คค่ะ ซึ่งพี่มาร์คทำงานนะคะ ไม่มีเวลาที่จะออกไปขอเครดิตบูโรค่ะ วันนี้พี่หลีได้นำใบมอบอำนาจพร้อมเอกสารในการขอบูโรมาให้พี่มาร์คเซ็นค่ะ นี่คือหนึ่งบริการที่ทางพี่หลีดูแลให้กับนักลงทุน พี่หลีขอขอบคุณที่พี่มาร์คไว้วางใจให้พี่หลีดูแลพอร์ตคอนโดปล่อยเช่าให้ค่ะ พี่มาร์คเป็นหนึ่งนักลงทุนอีกท่านนะคะ ที่ไม่ยอมมีรายได้ทางเดียวค่ะ ต้องการหารายได้เพิ่มขึ้น เพราะยุคนี้นะคะ รายได้ทางเดียวไม่รอดแล้วค่ะ เพราะวิกฤตเงินเฟ้อทำให้ข้าวของเครื่องใช้น้ำมันค่าครองชีพสูงขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ วางแผนการเงินก่อน สร้างความมั่นคงและมั่งคั่งทางการเงินก่อนค่ะ อย่าหาเงินมานะคะ แล้วก็ใช้จ่ายออกไปกับค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น มันทำให้หมดกำลังใจในการใช้ชีวิตไปค่ะ ต้องการมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้น ทักเข้ามาวางแผนกับพี่หลีได้ฟรีที่เพจ Wealth Property สร้าง Passive Income by พี่หลีค่ะ